มันเบี้ยวลงมาพี่สายสิ่งเพิ่นสิ่งแห้งวานหางปลาจนหักไถจนหักไอ้สั่งไล่จัดการนี่อ่าแต่สิบล้อเพิ่นเปลี่ยนลูกสูบใหม่บ่นี่มันเป็นลูกพิลึกครับนี่โอ้โธ่ลูกสูบบ่นี่เออโธ่ลูกหนึงมัน เจ็ดพัน บ่ตินี่สายสิ่งบ่ไปไถนาบ่มื้อนี้เผลอสิบล้อเพิ่นนี่เอารถมาแปลงเฮ็ดเครื่องใหม่เปลี่ยนลูกใหม่เพิ่นว่างว่านเพิ่นเลยไปไถนาซอยมื้อนี้เพิ่นคือสิประกอบรถคือสิบ่ได้ไปไถนาแล้วมื้อนี้ไถจนหักสิ่งจอดไถก่อนตีขึ้นบ่หรือใดมันบ่ค้ำมันเราไปแต่ข้างเดียวเล็กเชงเล็กเชงไงปั๊บว่าอยู่ปั๊บได้ก็ยังเข่าคือเก่าอยู่ถ้าอยู่รถแห้งว่ารถบ่แห้งบ่ไป
นี่นี่